พร้อมกันไหม
ไม่พร้อมอ่ะ
ไม่พร้อมเหรอได้
โอ้ยแกเวลาเร็ว
นี่แหละปรับให้เร็วขึ้นแม่ง ปรับให้เร็วขึ้น <laughs> เอาง่ายๆแล้วกันเอาง่าย
ง่าย
เฮ้ยกูผิดเขียนผิดที่หายแล้ว
ๆฮะ
ๆโอ้โห
ฮะ ใครเขียนไม่หมดเนี่ย
ประเด็นคือ
ใครเขียนไม่หมดไว้ฉันเองอะ
โอ้ย โอ้ย
เฮ้ยทำไมเวลามันเร็วจังวะ
หนูปรับเวลาเร็วขึ้น
ทำไมออนทำอย่างเงี้ย
เอ้ยลงมาไม่เสร็จ
เอาเฮ้ย
ชิบหายแล้ว
เจียอะไรเนี่ย
เอ้าพี่ลืม
วาดด้วยอะไรอ่ะมันคือตัวอะไร
อุ้ยเร็วเกินโอเค
เอ้า
ยังไม่ทัน
เอ้ย
แล้วยัง
อธิบายเลย
เขียน
เขียนไม่เสร็จเลย
<laughs> พอไหม
ไม่พร้อม
แต่หนูน่าจะเดาง่ายๆนะ
ครัวคุณต๋อย
หนี
ครัวคุณต่อยเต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 
คุณกำลังล้างจานที่มีเค้ก
จากครูคุณต่อยกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้
หมีควาย
หัว
อุ้ยน่ารักฉันเกือบตอบถูกแล้วว่า
หมีสีดำเต้นคัฟเวอร์
มีนะ
มีสีดำเต็มโคเวอร์
แกฉันพิมพ์ไม่ได้
ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยภาษาเหี้ยอะไรเนี่ย
เงินเลยละ
ฮะ ได้อยู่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 
จินตนาการไม่ออก ผมว่า ผมจินตนาการไม่ออกว่ะพี่
What the fuck คิดกันได้ไงวะ
ฮะ
แค่อย่างเดียวก็เหนื่อยละมีตั้งสองสามอย่างเลย ได้อยู่
อย่าว่าแต่พี่เลยผมก็มีเยอะพี่มันแบบ
อยากให้รู้นะว่าใครเขียนอันเนี้ยพร้อมไหม
พร้อมแล้วพี่
อืม
พร้อม
พร้อมกับความที่ผ่านแล้ว
เริ่มเลยของหนูน่าจะเดาได้ง่ายๆนะเพราะมันสั้นที่สุด
คนรั่ว
<laughs> อะไรอ่ะ
ไม่รู้จะว่ายังไง
กระโดดโลดโผนไปดาวอังคาร
นี่ไง
ฮะ
เฮ้ยแต่ฉันว่าได้อยู่ว่าได้อยู่ นี่
กระโดด
เนี่ย
คาวบอยยิงกันนอกโลก
กูก็นึกว่าไอ้ขีดตอนนั้นคือขับบอย
นอน
เด็กมองบนหลังปลาวาฬที่บินบนฟ้าไปหาเทวดา
อะไรเนี่ย กูว่าแล้วของใครไอ้เชี่ย
คนขี่วาฬไปหาเทวดาชูนิ้วกลาง
กูเป็นเด็กศิลปะจริงไหมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
วาดรูปได้ไงวะ
ไม่เว้ยพี่คือจริงๆอ่ะเราชินกับการใช้ปากกาชนิดสองวาดไปแต่ผมไม่เชลเอ้ยช่วยผมไม่ชินกับการใช้นิ้วอ่ะ
จริง
อันนี้ใช้เมาส์วาดอ่ะ
ผมใช้นิ้วอ่ะ
มีคนเดียวที่ใช้ปากกาวาด
ใครวะ
ใคร
เนี่ย
ใคร
พูดใครเนี่ย จะหมดเวลาแล้ว
เอาเป็น
ใครยังวาดไม่เสร็จ
ผมพี่ผมยังวาดไม่เสร็จผมวาดลายอยู่
หนูบอกเลยหนูตั้งใจวาดอันนี้มาก
ไปหนึ่ง
ใครวาดไม่ได้นี่ตก
กูตั้งใจวาดมาก
อะ
เฮ้ยทำไมมันเร็วจังวะ
แล้วทำไมมันเร็วจังอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เหมือนเหมือนเหมือนเดะเหมือนเดะเหมือนเดะ
เฮ้ยชิบหายละ
เหมือนเดะเหมือนเดะ ชี้อะไรเนี่ย
ชิบหายกูยังวาดไม่เสร็จเลย
อะไรอ่ะโอ้โหกดวาดภาพลืมละ
เอาอะไรคลิปอยู่ปะ สวัสดีครับท่านผู้ชมด้วยครับผมเดซี่นะครับ
อัดมาแล้วพี่
เอาเหรอ
เอาสีเหลืองหายสีเหลือง
ใช่
สีกู
เฮ้ยเฮ้ยมันเร็วจังวะเฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ได้อยู่
อะ อะไรเนี่ย
พร้อมนะ เริ่ม
แล้วก็
ของหนูน่าจะเดาได้ง่ายอยู่ เพราะหนูตั้งใจวาดมาก นี่สวยไหม โอ้ มึงสีชมพูแกว
มองไม่ทัน
เนี่ยกูได้ภาพเนี้ย <laughs> แล้วกู จอมันน้อยอ่ะ เขียนตัววีก็เต็มแล้วอ่ะ
หนูว่าหนูตั้งใจมากเลยนะทำไมพวกพี่ทำอย่างเงี้ย
ก็เวลามันเร็วอะ
เวลามันเดินเร็วเกินนะพี่ผมแบบ
ถัดไปถัดไป อ่ะถัดไปถัดไป
มาเรียนเจ้า มันเร็วเกินอะวาดไม่ทัน
จองอย่าวาดตาไม่วาดไม่ทัน
เหมือนขี้หมา
ไอ้เห็นสี
ก็หาสีเหลืองไม่เจอเว้ย
คนสุดท้ายคนสุดท้าย นี่เหมือนเหมือนเดะเหมือนเดะ
เวลามันต่างกันจังวะ
ไอ้เอ้ย
เหมือนเดะ เฮีย
แล้วกูวาดตุ๊กตาดังนี้
เอานี้นะ
อะไรอะ
ถ้าเรากดทุกคนเห็นไหม
ปรับเวลาก่อนพี่ปรับเวลาก่อน
ต้า
เอ้า
เร็ว
ไม่นะ
เฮ้ยมันไม่ให้เห็นด้วยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
พี่ภาษาไทยหรือเปล่าเฮ้ย
เขียนผิดปะวะ
ฮะ
ใครไม่ให้อันนี้มา
ธรรมดา
กูว่าไงวะเนี่ย
โอ้โหหายจัด
เหลือใครอ่ะ
ฮะ
What the
ฮะ
What the fuck
อะไรเนี่ย
ที่แมวอาบน้ำในห้องนอน
สนุก
What the fuck
อะไรอ่ะ
มันกำลังอาบน้ำ
ก็มันกำลังอาบน้ำแต่มันอยู่ในห้องนอน
มันห้องเราตรงไหน
นี่คือกูไง
ด้วย
อันนี้แหละ ที่ไม่รู้ว่าคืออะไรเนี่ย
ห้องอาบ
ฮะ
อันนี้แหละไม่รู้ว่าคืออะไร
ฉันเขียนไม่ทันน่ะ เขียน
เฮ้ย
อังกฤษเกรด
ไม่ทัน
พี่ลืมเปลี่ยนภาษาเว้ย
หนึ่ง
ผมไม่รู้อ่ะ พูดได้แบบนี้อังกฤษเกรดหนึ่งอะ
ไป
เทวดาตอยอพระเตเนียนเนียนเตะหมา
ปอยอย่อมาจากอะไรวะ
อันนี้กันนะทุกคน
เรื่องเรา
อันนี้คือเรื่องราว
เรื่องราวเริ่มเขียนเรื่องราว ฮะ โอเคจะละ
อ๋อเราเขียนไม่เสร็จ
ในดูเนื้อเรื่องสิ พร้อมไหม
เรื่องกูยังยาว
เนื้อเรื่องน่าอ่านมากเลยอะ
เดี๋ยวก่อน
เออ
สโนไวท์กินแอปเปิ้ล
อ่ากินแอปเปิ้ล
แล้วได้ตายไปนานกว่า10 ปีกลางครั้ง
บ้านไงว่าละ
นางฟ้ามาบังเอิญเจอแล้วกอดหนึ่งทีแล้วบอกเราว่า ตัวเหม็นจังอาบน้ำบ้างนะแย่
ไอ้
เอาไปพี่มันตายไป10 ปีไงแล้วมันไม่ได้อาบน้ำอ่ะตัวมันเหม็นไงพี่
เฮ้ย เออได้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 
ไม่
แต่ว่า
มันไปต่อได้เออ
ได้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  เอาไป
รู้ใครได้ไปคนแรก
คนแล้วหนีมีคนพาไปโรงพยาบาลรับการรักษาทันและรอดมาเรียนแต่ไปเรียนสายคุณครูเลยพูดว่า
มัน
ยังมาอีกเหรอนึกมาตุยไปละมานี้ฉันจะตีเธอ
เฮ้ยเฮ้ยได้ได้ได้
ไม่ไปออกไปนะ
ไม่ได้เฉย ไม่ได้เฉย
คนได้อะ
ไม่ได้ อ่ะ
ในเรื่องกูได้จัด
จิบปิ
หนูว่าหนูตั้งโจทย์ดีกว่า
ปี
โจทย์ก็คือ ในโจทย์เนี่ยจะต้องมีชื่อพวกเราอยู่ในนั้น
หืม
อืมโอเคนะ
อ่าฮะ
เริ่ม
ไปไป
โอเค
โอเคเสร็จแล้ว
ใครมาทำ AS ทรี AS มา
เดี๋ยว รถมอเตอร์ไซค์หน้าตาเป็นไงเนี่ย เริ่มเลยนะ
ขิงนั่งตกปลาฉลามนั้นชอบงับคุณงับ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 
โอ้โห โจทย์นี้
เหมือนชอบ
ขิงกำลังตกปลาฉลามเบบี้ชัก
ไม่พี่ชาย
ไม่เขาไม่เติมไม่เอกอ่ะผมก็เลยไม่รู้เว้ย
มีแต่ขิงนะเนี่ย
ออนขิงเมล
มาหมด
มาอยู่ หนูเติม
เนี่ยกูได้คำใบ้มาอย่างเงี้ยให้วาดยังไงอะ
เพิ่มไปหน่อยอ่ะ
ออนขิงนนเมลครอบครัวคนรั่ว
หนูเติมเพิ่มไปนิดนึง
ทำไมกูนอน
พี่สไปเดอร์แมนนะพี่
นั่นเลย พี่เองน้อง
ต่อไปสุดท้าย รู้เลยว่าอะไร
พี่ออนขับรถล้มร้องไห้แงแงให้แม่โอ
โอ้ขับรถไม่เป็น
มันเลยล้มไงพี่
รถชนอีกคนกี่โอใคร
รุนแรง เดี๋ยว
เดี๋ยวทำไมกูนอนตรงนั้น
กูจะขับรถชนมึงไง
ถือว่าเป็นเรื่องราวที่
ดูก็รู้ว่ารักกันขนาดไหน
เออใช่